発熱の観音、スイカの真空、亡者が手招く地獄門。修羅の猛襲、鬼人なりで、哀れな竜にまといつく。せめて人たち、悲壮の覚悟、鎧兜のまがいに挑む。合衆もはや敵なし、聞き逃れ。
โอเค ตอนนี้เรามา สถานที่ใหม่แล้วนี่คือเกาะภูเขาไฟเชเด้อย่างอลัง ตัวที่เราจะไปปราบต่อไปนี้ก็คือจะเป็นตัว magnamalo ซึ่งหลายๆคนบอกเลยว่าโคตรโหด ถึงแม้ว่าจะดาวน้อยก็ตามนะฮะวงเล็บว่าดาวน้อย My God เฮ้ย คือ จะบอกว่าที่เนี่ยทำให้นึกถึง ตอนเราไปสู้กับสตอร่าตอนภาคที่แล้วผมบอกเลยว่า รู้สึกแบบร้อนทะลุออกมาจากจอเลยทีเดียว โอ้ยไปไหนทางไหนไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ โอเค อ๋อข้างล่างมีน้ำอยู่ ปัญหาคือ เราไปทางไหนเนี่ยเราไม่เคยมาเลยที่นี่เดี๋ยวนะลาเทียนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะไอตัวที่เราต้องการหาน่าจะอยู่ข้างหน้าอยู่เบอร์14เดี๋ยวนะเราวิ่งผ่านลาเทียนไปก่อน โอเค ฮึบไต่ขึ้นไป ขอทางหน่อยจ้าเดี๋ยวก่อนได้ไงเจอแล้ว magnamalo โห เอาไงวะทีนี้เดี๋ยวนะ ดูลาดเราก่อน ก่อนทำอย่างอื่น ประเด็นคืออยากให้คนอื่นมามากเลยอ่ะ ไม่รู้ใครจะมาช่วยเราได้บ้างนะ ไม่งั้นเราต้อง ใส่เดียวเลยไอ้อีไม่โดน ชิด กระโดด กระเด็น โอ้ เกือบแย่ โดด อุ้ย กระเด็น กระเด็นโอ้โหเกือบตายเกือบตายอ๋อมันปล่อยละอองไฟได้เหรอโอ้ไม่ธรรมดา เออ ไม่เหนื่อยเหนื่อย โอ้โห กระโดดฟัน ได้สักดอกก็ยังดี ใจเย็น กระโดด ฟัน เอาไม่โดน ใครมาวะ วิลาเทียนเหรอ เฮ้ยตอนนี้แหละ ทีลาเทียนเชื่อ โอ้ยไป ช่วยหน่อย อ๋อ เราทำให้ magnamalo ติดพิษก่อน สักนิดนึงก็ยังดี เอาว่ะ นี่บวกเข้าไปบวกเข้าไป โอ้ยกระเด็นกระเด็น นี่โอ้ยกระเด็นกระเด็น ตอนนี้แหละทำไม่ตาย จัดไปลาเชียน สวัสดีหางฮะ โอเค เอาสิล้มละตบตบ หุ้ยเสร็จเพียบเลย ตีเอาเข้าไปมันไส้มันไส้มันไส้ ตีเฮ้ย เอาว่ะ โหได้ โอ้ชิต เฮ้ย เหี้ย เกินไปเกินไป เกินไปบรรยายไม่ถูก อู้ อุ้ย เฮ้ยว้าเฮียกระเด็นดื่ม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  อ้าวหนีไปแล้วอะเฮ้
移動しやがったか。
โอ้ยเกือบตาย อย่างนี้ก็ต้องกระโดดปัง โอ้ชิตชิตชิต เฮ้ยวู้ เกือบอ้าวลาเทียน มาช่วยกันก่อน โอ้ อุ้ย เกินไปเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดตี โอ้โหเฮีย โอ้เฮ้ย เฮ้ยเกือบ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  รอดแบบปาฏิหาริย์มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดื่มก่อนดื่มก่อน โอ๊ยบรรยายไม่ถูก เรื่องเยอะแล้วกันไอ้ตัวนี้ เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยนี่ทำไม่ตายมาเหรอเซ็เค มาครบชุดเลยนี่หว่า เอ้ยอ้วกระโดดฟัน ตอนนี้แหละ ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ให้เป็นประโยชน์นี่ วะกระโดด นี่เอาอ่ะ กระเด็น โอเคพอถอยก่อน อ๋อแสดงว่าไฟมันหมดพอดีได้อยู่ เอาอ่ะ ถ้าไฟหมดเราสู้ไหว อ๋อถ้าไฟหมดแล้ว damage มันจะลดลงโอเค อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน นี่ ถอยเข้าไปถอยเข้าไปเอาอ่ะ ฉิบไก่แล้วไฟชาร์จแล้ว โอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ตบ อ้าว หนีไปแล้วอ่ะ
逃がしゃしねえよ。これで元通りだ。
เป็นการสู้คนเดียวที่ ทรหดมากเนี่ยว่า จะแล้วมาอีกรอบหนึ่ง โก้ ฟันหาง เอางงงงงงง เขาข้างใน อย่างเงี้ยแหละมา ว้ายกระเด็น โอ้ โอเคหลบทันหลบทัน ดื่ม เดินไปทีเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไอ้ ว้า กระเด็น โอ้ยแย่ละจะน็อกอีกรอบนึง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ยาอยู่ไหน potion ธรรมดาก็ได้ เฮ้ย โอ้ เกินไปเด้อนี่ โอ้ เล่นงี้เลยเหรอเดี๋ยวนะ ว้า โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โหดเกินโหดเกิน ไอ้ จะตายอีกรอบไหมเนี่ยเดี๋ยวกันมาอีกที นี่ อ้าวกระเด็นกระเด็น พาโมเชิญ จะตัดหางว่าง นี่ เอื้อโอ้โห นี่ฟันหาง เฮ้ยอย่าบอกนะ โอ้ปล่อยไฟ โอ้โห เอื้อ เอาไว้ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห กินก่อนกินก่อน เออ เกือบตายเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวดื่มก่อนดื่มก่อน โอ้โหโอ้โหดักหน้าเลย ใจเย็น โอ้ยร้อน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  เอ้ย ดื่ม ดื่มก่อนดื่มก่อน โอ้ เฮ้ย เอาล้มแล้วล้มแล้วซ้ำซ้ำ ซ้ำเข้าไป ตัด โอ้โห โดนจนได้ไอ้ลำแสงนั่นเดี๋ยวเอื้อ ไม่รอด โอ้ยากเกิน ไม่ได้อ่ะมันต้อง สงสัยต้องหาจอยชาวบ้านเอาอ่ะไม่ไหว ยากไปยากไป เพื่อน มาแล้ว กำลังไปแป๊บหนึ่ง โอ้โห โอ้ยระวังระวัง กระโดด นี่ ตอนนี้ละสวัสดสวัสดสวัสด ไฟเข้าไป ไฟเข้าไป
悪く思わないでね。
โอ้ เราต้องพูดข้างใน
容赦しません。
เอาอ่ะมีเพื่อนเราเริ่มมั่นใจ ว่าเราจะทำได้ เตรียมกระโดดพุ่ง ระเบิดไปซะ นี่อย่างเก่ง ล้มแล้วล้มแล้ว ฟันหาง นี่ฟันหางก่อน หางจะได้ขาด เฮ้ย โอ้ไม่ขาดทันที อย่าเพิ่งกรีด เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ เฮ้ยเกรดใกล้เต็มละมาหนึ่งมาหนึ่ง โอ้ กระโดด ฟัน เอาอ่ะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ตบตบตบเอาให้ไฟดับเอาให้ไฟดับ ไอ้ เอื้อโอ้
撃に気をつけて。攻撃が来ます。
อุ้ยเกินไปเกินไป
気合いですよ。
จะซวยเอา
参ります。
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดื่มก่อนดื่มก่อน มีแต่ first aid แล้วตอนนี้ ดื่มก่อนดื่มก่อน กระโดดฟันเอา
里に手出しはさせません。
ฟันเข้าไป
狙われてるよ。
ตบตบตบ
移動
追いかけるとしますか。
อ๋อเพื่อนมันหนีไปละโอเค
仕留めてやるぜ。
เพื่อนรับมีดก่อน ก่อนจะทำอะไรอย่างน้อยถ้ามีเพื่อนไปด้วยเนี่ยน่า จะสู้ง่ายกว่าเนี่ยง่ายกว่าเดิมเยอะเพราะว่ามันมีตัวเขาเรียกอะไรมันมีเพื่อนคอยเบี่ยงเบนความสนใจให้ระหว่างเราทำ damage โอ้โหแผงลิ้นเลยเหรอ โหดเกิน
ご覚悟。
กระโดด ตัดหางสักที เมื่อไหร่หางจะขาดฮัลโหล เฮ้ย ตบเข้าไปนัวเอาให้นัวเอาให้นัว เอื้อ กระโดด นี่ อย่างเท่ อุ้ย เกือบโดน ฟันเข้าไปเออ ไอ้ฟันหัวเอื้อ โอ้โหติดไฟติดไฟติดไฟ
容赦しません。
โอ้ย โอ้ อุตส่าห์กระโดดหลบยังอุตส่าห์โดนอีกเหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ยระวังระวัง กระโดด นี่เอาว่ะ
里の誇りにかけて。
นี่ ฟัน เอาให้ขาด เพื่อ
狙われてるわよ。気をつけて。
ฟันเข้าไปฟันเข้าไป อย่าหยุดฟันเข้าไปอย่าหยุด เออเอาสิ ในลุมหนึ่งหน่อยเป็นไงเออโคตรมันเลยทีนี้ เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วทำไงซ้ำซ้ำ กระโดดชิม แทง ฮิโตเอ็น
ご覚悟。この技にかける。
เออ เยี่ยม
言うこと聞きなさい。
เพื่อนเอาไปกระแทกเลยอ้าวไปไหนละ
冷静に。
เออรับมีดก่อนรับมีดก่อน
石の出番。
失敬します。
ตายแล้วเพื่อนเล่าไปทางนู้นแล้วฮึบ เฮ้ยพาตัวอะไรมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> พากำลังเสริมมาเฮ้ยเจ๋ง เออ เออเอาอ่ะ เจ๋ง เออ ฟันเอาเลยลุย นี่ นี่ สับหาง
何かしてくる。
โอ้
危ないですよ。
เฮ้ยเอื้อ
monster に注意して。
โอ้ย
もらうわ。
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน อ้าว หนีไปแล้วเพื่อนเราควรไปต่อนะเดี๋ยวตอนนี้ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวไม่งั้น อ๋อเพื่อจะนั่นเหรอ เพื่อจะหาทางขี่รอบใช่ไหมเพื่อนรอไว้ก่อน เอื้อ ระเบิดตูม ลงก่อนลงก่อน กระโดดทิม ระเบิด ดีมาก
里に手出しはさせません。
โหดจัดโหดจัด เฮ้ย นี่คงข้างในคงข้างใน เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยทำให้ตาย โอ้โห อย่างเละบอกเลยอ๋อเพื่อนล่อไอ้นี่มาให้เหรอ
ご覚悟。monster に注意して。行くわよ。
เฮ้ย โอ้ยกระเด็น
飛燕万丈。
ระเบิดไปซะ เอาว่ะ เฮ้ยแขนข้อศอกแตก ผมข้างในผมข้างใน โอ้ยโดนไม่ออกม่วงแล้วตอนนี้นี่ไม่โดนหรอก ถอยเข้าไปถอยเข้าไปอย่าหยุด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
里の誇りにかけて。
ฟัน โอ้ เอือ อุ้ยโหดเกิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย มันต้องทำให้มันลงให้ได้ก่อนอ่ะอุ้ยยากมากอ่ะแบบ ตีโอ้ เฮ้ยจ้ะกระโดดฟัน ฟันเข้าไปฟันเข้าไป กระโดด โอ้ยเดี๋ยว
タップ一点。
นี่ เฮ้ยระวังอุ้ย พัดแบง เอาอ่ะตามทัวร์ไหม
ご覚悟。
บ้านอ่ะปัด เฮ้ยมันตาถั่วแป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ย แย่ละเพื่อนล้มเหรอ เดี๋ยวบัฟก่อนเดี๋ยวบัฟก่อน เอาละกำลังใจเพื่อนเราสับเราสายแล้ว เฮ้ยอ๋อมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กระโดดฟัน เอาว่ะไม่โดน แล้วมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออ เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนท่านกระเด็น กระโดด นี่ เฮ้ยลบเฮ้ยผมมาในฟัน กระโดด ตบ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 เข้าไป โอ้โหสไลด์เลยสไลด์หนอนเลยเมื่อกี้ ใช้ดาบพุ่ง ทะยานลงไปเลย ระเบิดไปซะ โอ้ ฟันหาง ฟันเข้าไปฟันเข้าไป นี่ เอาให้แตกเอาให้แตกไปข้างหนึ่ง โอ้โห โอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
モンスターにご注意。
ดื่มก่อน โอ้ย
諦めないで。
แย่ละ เฮ้ยเหลือชีวิตเดียวอ่ะ ไอ้
里の誇りにかけて。
เอ้ย
よし、終了。
เจ๋ง โอ้
頂戴します。
my god โอ้ย
もらっていくね。
กว่าจะได้กว่าจะคว้ามันลงได้ บ้าไปแล้วตัวนี้ magnamalo
大
นี่แหละต้องไปอาศัยจอยชาวบ้านจริงๆนะเนี่ยถึงจะเอาอยู่เอาคนเดียวไม่ลงตัวเนี้ย มันยากไปยากไปอย่างน้อยต้องขอบคุณเพื่อนๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้พวกเขาเนี่ยเราก็คงจะ ทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะ <sighs> บอกเลยว่านี่คือ สามัคคีคือพลังที่แท้ทรู วิ hunter rank ขึ้นแล้วโอเค ขึ้นมาเป็น rank 3แล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะมีเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าเดิมแล้วเพราะว่าเราผ่านตัวที่ยากสุดๆมาแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็น่า จะสู้กับตัวอื่นๆที่มันดู challenge มากขึ้นนะฮะโอเคก็ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะอยากให้เราสู้ล่ายักษ์กันต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ